สวัสดีวันหยุดเข้าครัวทำเมนูอร่อยๆทานกันค่ะ เมนูของเราวันนี้ก็คือแกงอ่อมไก่ หอมๆนัวๆ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เริ่มจากเตรียมผักที่เราชอบ แล้วก็เนื้อไก่ที่สะอาดล้างไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เรามีตัวช่วยที่จะทำให้แกงอ่อมของเราเนี่ยอร่อยหอมนัวยิ่งขึ้น แล้วก็ประหยัดเวลามากๆเลยล่ะค่ะ ตัวช่วยของเราวันนี้ก็คือซุปก้อนแกงอ่อมของตำปากเปิดนั่นเองค่ะ เริ่มต้นจากตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ซุปก้อนลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่เนื้อไก่ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ตามด้วยผักได้เลยค่ะ ผักวันนี้จะมีผักกาดขาวมะเขือ แล้วเฟิร์สก็แอบเติมพริกลงไปนิดนึง เพื่อเพิ่มความจัดจ้านขึ้นมาสักหน่อยค่ะ ปิดท้ายด้วยผักชีลาวที่เราเตรียมไว้ อยากจะบอกว่ากลิ่นตอนนี้คือหอมนัวมากๆแค่ซุปก้อนแกงอ่อมของตำปากเปิดก้อนเดียว ก็ทำแกงอ่อมอร่อยๆได้หนึ่งหม้อแล้วค่ะ อย่าลืมไปตามกันนะคะ